이렇게 꾸몄어요. 이거 귀여워, 귀엽죠? 음, 귀여워. 음. 라라라라라. 시작해요. 아! 스트레이 키즈 매니아. 핑핑 돌아보겠지. 하하. 핑핑 돌아보겠지. 귀여워.
승민이 적었다.
진짜 울지 말고 마.
승민이 적었다.
울지 마.
야, 우리 다 같이 진다. 다 같이 운다. 다 같이 울어 우리는. 어?
Oh gosh. Oh my god. น่ากินมากอะเราจะทำไงให้ดูน่ากินกว่านี้
ตักมันขึ้นมา
อู้ดูไม่น่ากินเลย
หมูอยู่ไหน
หมูอยู่นี่ แต่เรายังไม่ได้ใส่หมูนั้นเลยเห็นไหมโอ้
เฮ้ยมีอันเนี้ย
โอ้มาอยู่ในอ้อมแขนของเราแล้วนะคะ อยู่ในอ้อมอก เราก็จะทำการอย่างมือโปร มือโปรเขาทำกันยังไงไม่รู้ โอ้ my god ใช่เหรอทุกคนในบ้านในที่สุดหลังจากเมนูลังเลอยู่นานมากว่า เฮ้ยบั้มนี้เราจะมาชอบเพลงอะไรที่สุดในบั้มดีเราก็เลือกได้แล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าเพลงอะไรติ๊กตอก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 เราชอบพี่โยนันดาพี่โรนดา เป็นสายบัลลาดนะคะทุกคน เมนูเป็นสายบัลลาดค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาชอบเพลงช้า Oh no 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 รอดยังไม่เห็นอ่ะอันนี้อันแรกนะคะขอเวลาแกะอีกอันหนึ่งแป๊บ왜 이렇게 힘들까요? 매번ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะเมนูเรายังอยู่ดีนะคะ เอาเดี๋ยวนะมันอยู่ข้างหน้าข้างหลัง Oh no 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 เต็งอันนี้คืออะไรคะปั๊มสติ๊กเกอร์ว้าว Oh my god ไม่ได้ตั้งตัว วันที่เรามีดวงให้กับเธอ อันนี้การบ้านเหรอไม่ กี่ใบอะใบหนึ่งปะใครดีซึงมิไหม 잠시만 อันนี้คือการ์ดบั้มใช่ปะ ทุกคนมันถึงขั้นงงอะเดี๋ยวนะ อันนี้คือการ์ดบั้มใช่ปะแต่บ้านนี้เขามีให้การ์ดมาเพิ่มถูกไหม เพราะว่า photocard ไม่ผ่าน คิว ซี นะคะ อีกอันหนึ่งก็ยอนจิเยนี่ 우리 빵빵 우리 빵빵 빵빵 우리 빵빵 ลูกแม่หนึ่ง ลูกแม่สอง ลูกแม่สามขอบคุณค่ะ K-pop Merch I love you 사랑합니다 อุ้ยยังมีอีก <gasps> โอ้โหอีหมวยอันนี้คือให้ให้มากับบัมของ K-pop Merch ใช่ปะการ์ด Benefit กันนะคะทุกคนโอ้ยอันนี้ไม่ใช่ Benefit นี่ 어디야 어디예요 น้อง Benefit ของข้า อันนี้ไม่ใช่อ๋อโอเคโอเคอันนี้น่าจะ Benefit นะ 하나 둘 셋 freeze เอง ว้าว 와 예뻐. 아이고 우리 릭스 왔네. ได้น้องลิกมาจ้าแถมมาเอาสองใบที่เขาแถมให้นะอันนี้โอ้ยอนจินนะเอียนนี่ ไม่ซ้ำจ้าโอ้มียอนจินด้วยยัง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  예쁘다. 매니악 다섯 바 친구처럼 좀 매니악 핑 핑จุจุงบอกเย คนนี้จะเป็นใคร คิดสิทุกคนคิดสิเราว่าฮยอนจิน เราจะมาแกะดูกันเลยนะ แกะยังไงนะ อันนี้แกะบ้าออกมานะคะ หน้าตาแบบนี้ เสร็จปุ๊บเข้ามาปุ๊บก็จะมี photobook ก่อนเลย โอ้ปาบาม เพราะงั้นอ่ะ อุ๊ยหัวนี้มันพี่วีไม่ใช่เหรอ ไม่ดูแล้วนะปาบามตื่นเต้นไหมไม่ คนนี้ฟิลิกไหมปาบาม ฮัน ฮัน อันนี้คือ unit card ปะ คือที่ ฮันฮยอนจินปะ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยปาบามเราเลิกทายเถอะมันจะไปทายถูกได้ไงยากจะตายฮยอนจิน please ฮยอนจิน please please yes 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 와 대박 ทำไมเยอะจังชัว 놀래. 아 이게 현진 완이 나와. 빰. 아 귀여워. 예, 중복 없음. ควรควรพูดหรือเปล่าเดี๋ยวจุงบกอะไรเนี่ยเอามีสติกเกอร์ มีสติกเกอร์สติกเกอร์สวยแล้วนี้ สวยงามออกแบบอย่างนี้โอ้ อ่า อันนี้เป็นแบบคู่มือ มีเนื้อเพลงบอกเลยว่าเราชอบเพียนั่นดา แล้วก็มีโปสเตอร์ ใหญ่มาก ทุกคนคือจะไปกางยังไงเหรอ โอ้อันนี้คือข้างหลังได้บางชั้นครบมาชาติก็ตีวาจุกุลาบอกแล้วบอกพูดอะไรผิดไม่ไหนชานต้องมาหาเขาแน่นอน 예쁘다 너무 크네 ซีดีแบบเอาสุดปังเฮ้ยซีดีก็สวยอยู่นะทุกคนมันเป็นแบบสีแบบสีน้ำเงินแบบน้ำเงินน้ำเงินอะ 예쁘다 예쁘네 มันเปิดมาปุ๊บการ์ดมันก็ออกมาเลยปะโอ้แรงมาก ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหม อันนี้ชางบินใช่ไหม ความตื่นเต้นขอไปตื่นเต้นกับการ์ดยูนิตแป๊บนึงนะคะทุกคน จุนบอกว่าชางบินชูโอ้ย귀엽다อันนี้บัมเพื่อเพื่อนเมนูอีกแล้วนะคะ เพื่อนที่ชอบลีโนกับชางบิน왜 이래 이분은 이분은 왜요? 야พี่จานมีซึงมินเถอะบัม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 มีเป็นเพื่อนสรีราชานี่นะ근데 사진 너무 이뻐 มีซึงมินเถอะยำจินก็ได้ยำจินซึงมินนะ please 여러분อันนี้ไม่มีแน่เลย แต่ว่าเป็นน้องหลิกเฮ้ยรอบนี้น้องหลิกมาหาเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆก็มาหาเยอะหมดเลยยกเว้นใครซึงมินไง감이 안 좋네 진짜 감이 안 좋아 와 세상에 저 으쌰 헤이 มอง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 มาหมาตัวแล้วครับก็จบลงไปแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับได้และไม่ได้นะคะ ปนๆกันไปก็ถือว่าพอใจอยู่ ไม่ใช่ว่าฮยอนจินไม่มาเลย ไม่ใช่ว่าซึงมินไม่มาเลย น้องก็ยังมาหาเราตั้งหนึ่งไปเฮ้ยก็โอเคอยู่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีปะมีดิเอ๊ะเอ๊ะว้ายปัง그럼 앨범 깡 일 차 끝! 야 세상에 케이크 케이크 음 케이크 하우스.
띵띵띵띵띵띵띵. 에이에스엠알. <laughs>ได้สักที Yes. 몇 개야? 어머머머. 어? 과자. Say hello to your new favorite. Hello. Hello. 이렇게 귀여운. 음, 음, 아닌 것 같은데. 아. 빠밤! 빠밤! 그리고 포켓도 있는데? 포켓, 포켓. 빠밤! 예쁘다. 오, 그 메뉴ชอบมากนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นสีชมพู อุ้ยอุ้ย <laughs> สีชมพูที่รัก ก็เลยซื้อมาแบบสลุมสลุมโอ้ 어머, 아이디 포토셋. 오, 오, 이거는 먼저 봐야 돼요. 여기는 뭐지? 티켓? 티켓 같은데. 예쁘다, 예쁘다. 엄청 많아요. 으이씨, 마지막인가? 아니야. 아, 완전 예쁘다. 아, 너무 좋아. 오, 마지막은요? 보라. 에이. 끝, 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 끝. 몇 장이지? 다현쯤이었으면 좋겠다. 몇 장인가? 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 일곱 개야? หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อกี้เห็นใบแรกไปแล้วก็คือฮยอนจินนี่เป็นผู้ชายยอน예쁘다 너무 예쁘다. ถัดมาเอาข้างบนนะ 하나 둘 셋. 아 예쁘다. 아 예쁘다. ข้างล่างข้างล่าง 하나 둘 셋. 현진 다 현진 아니야? 다 현진 아니야? <laughs> 다 현진 아니야? 승민이 예! 여기도 승민이. 짱 짱 짱이다. 여기도 효린이. 음, 예뻐. 승민이 예! 아 너무 좋아. 현진이 네 장, 승민이 네 장. 띵띵띵띵 띵띵띵띵. 빠빵빵. 아이디 아이디도 예쁘겠다. 와. <laughs> 아이 아이디 포토 세트 이렇게 줬어요. 야. 아, 다 이렇게 되어 있어요. 예쁘다. 그럼 이것도 넣어봐야지. 아! 근데 이거랑 이거랑 같은 사이즈인가? 헉, 같은 사이즈네. 그럼 Cuteness Keeper Club. 이거 원래 이렇게 들어갈 수 있어요. 오!อันนี้มันจะแบบจริงๆมันขนาดเท่านี้นะคะ ก็คือใส่เข้าไปไม่ได้เหมือนมันต้องตัดอะแล้วเราแบบไม่อยากตัดเลยก็เลยจะใส่ไว้ข้างหลังเนาะแล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็จะลองใส่แบบแล้วไม่ได้ใส่เข้าไปแบบให้เห็นได้ไหมมันก็จะแบบอย่างเงี้ยนะสีมันก็จะแบบไม่ชัดนิดนึงอะแต่ว่าจะตัดดิอันดี어떡해 잘라. นี่ไม่ชัดเลยอะ 이것도 오케이อยู่ไหม 괜찮아요? 귀엽다. 다음은 티켓이요. Special Photo Ticket Set. คือครั้งแฟนมีตที่แล้วนะคะ เราก็ซื้อที่เป็น ticket มาแฟนมีตนี้เราก็เลยยังอยากเก็บ ticket อยู่ เพราะมันสวยดี 빠바 오, 이렇게ข้างหลังก็เป็นเหมือนเดิมเลยเป็นสีทองทอง Golden Ticket 예뻐요. 찬이, 피리, 짱민, 연인, 음, 예뻐. Signature 이쁘다. 아니, 다람쥐, 릭스, 냥냥, 냥냥냥, 몽, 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 이니, 빵빵, 아기 빵빵, 아기 빵빵, 예쁘다. 다음은น้อง Marks Straps and Kiss ในที่สุดเราก็จะมีน้อง Strap ใช้แล้ว อันนี้ก็คือจะใช้จริงๆ แน่ๆนะคะ จีนี่เล็ด จีนี่เล็ด อ้าว อันข้างล่างนี้เอาไปใช้อย่างอื่นได้เลยนะเนี่ย เนาะ น่ารักไหม หน้าตาแบบนี้ น่ารักอยู่ น่ารักนะ ถัดมา ปากกา ปากกา เย้ น่ารักนะทุกคน นี่คงไม่ต้องแกะออกมาให้ดูของจริง ปัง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 จุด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 ฮูจุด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 ฮู요 진짜 제일 마음에 들어요. 요. Next one. 아 진짜 마음 먹고 산 Love Stay Love Stay Ring입니다. 가격이 뭔가 그렇게 싸지 않아서 고민되는데 결국 샀어요. 살 수 있거든. 나도 제라네. 나도 이거 어떡해. 와, เป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ข้างหลังก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีอันนี้ที่ดึงออกมานะคะ แล้วก็จะเป็นเวนอ่ะดึงไม่ได้ดึงไม่ได้โอ้ยดึงไม่สวยเลยแหวนนะคะ Love Stay โอ้โอ้ 보이시죠? Love Stay เดี๋ยวนะดึงหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็มีมีสองวงเหรออ่ะเอ้ยเอ้ย Love Stay 어, 이렇게 된 거구나. 그리고 안에 ข้างในก็มีเขียนว่า from Skiz. 아, 너무 좋아. เก้าสองห้า อืมข้างหน้าก็เป็นคำว่า Love Stay อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันใหญ่มากเลยไม่รู้ใส่ไม่ได้ มันลุ้นก็ใส่นิ้วโป้งนิ้วโป้งยังหลวมเลยอะทุกคนไม่รู้แบบไอ้เนี่ยเป็นคนแบบมือเล็กอะโอเคหมดจ่อยแล้วดูดิดีทุกคนอดตั้งแง่ถัดมาเป็นของที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะนี่มองไม่เห็นเลย น้องคนนี้นะคะ ไอ ดี card and profile อันนี้ก็เหมือนกันเนาะปีที่แล้วซื้อมา ปีนี้ก็ต้องซื้ออีก ถ้ามีปีหน้าก็คงต้องซื้ออีก ไม่ว่าจะเป็นธีมอะไรก็ตาม อีเบถ้าปีหน้ามีก็ซื้ออีก แล้วก็ไว้เอามาเทียบกันของสามปีว่ามันมีอะไรต่างจากเดิมไหม โอเคกายุโอ้ยแกะไม่ออก โอ้ยแกะไม่ออกเว้ยเว้ยเว้ยทำไมอะแกะไม่ดีแกอ๋อแกะไม่ดีทุกคนเขาแกะไม่ดีอะไรชอบมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ แกะออกปะเนี่ย ทุกคนมันจะหัก มันจะหักก่อนไหม มันออกมาไม่ได้เหรอ คือมันจะพังแล้วอะไม่เอาอ่ะยอมแพ้โอเคให้เกลมันต้องออกได้ดิการนะคะแล้วก็โอ้ข้างในก็มีเหมือนของปีที่แล้วเลยก็อะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นรูปฮยอนจินสองใบนะคะ อืมข้างหลังก็มีเป็นสกิจู Chocolate Factory ต่างๆ แล้วก็ดูรูปก็อืม อืม <laughs> นะคะส่วนอันนี้ก็ Star Profile Card ฮยอนจิน อืม 쇼콜라티에 입술은 자주 만진다. 스테이 크림 어, 로맨틱해. 행복하다. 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 섹시? 섹시하다고? 섹시, 섹시한데, 음, 귀엽, 귀엽기도 하고. <laughs> 젤리, 젤리 달콤합니다. 젤리처럼 쫀득한 내가 딱 붙어 있을게. 나도 꽉 붙어 있을게. <laughs> 황크도 꽉 붙어 있을게요. 여러분, 드디어 꺼냈어요. เอาออกมาได้แหละ Employee Quote ก็เป็นวันเกิดน้อง น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ทุกคนสุดท้ายแล้วโอ้ยน่ารักว่ะน่ารักมากแบบเห็นแล้วแบบมันต้องมี มีสองมีเลยก็น่าเศร้านิดนึงซื้อซื้อของซื้อบินด้วยก็ไม่ไหวนะ เงินก็หมดแล้วนะทุกคน อืมจองจีนี่แบนแต่แต่เลยเหมือนนี่เนี่ยทุกคน โอนิกิริอะตื้อตื้อตื้อเหมือนไหมโอนิกิริ เกียวข้างในเขียนสกีชูแล้วก็อย่างนี้นะคะ ความหนาก็ประมาณนี้ประมาณโอนิกิริเดี๋ยวนะขอดึงน้องก่อน น้องเบนเบนนะอ่ะเป็นไงด้านนี้น้องก็ใส่อะไรได้บ้างเกียวเกียวจังคุยจังคุย진짜 귀여워อุ้ยโอนิกิริ
야, 너도 나 칭찬 시작해? 나 그 뭐라 그러자? 황프 승프야. 어? 내 최애 멤버 김승민이야. 난 너의 목소리가 세상에서 제일 듣기 좋아.
오.
야.
이거 아니야! 아, 진짜 웃겨. 뭘 봐! 강민이 형 울었대요.